แม่เห็นแล้วก็ชื่นใจอยู่ในวงการบันเทิงอ่ะก็เป็นพระเอกตลอดกาลพิธีกรพิธีกรด้วยวันนี้พี่ก็มาต่อยอด
เป็นอีกเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็มาทำเหมือนกับแบบว่า
ธุรกิจในสิ่งที่พี่รักนะครับผม อืม
หลีกหนีความวุ่นวายของเมืองหลวงมาอยู่ตรงนี้มันสงบ
ครับ จุดจุดหนึ่งเหรอพี่
อ่ามันสงบมันมีความสงบเงียบ
อ่า
มันแบบไม่ต้อง รีบร้อนไม่ต้องอะไรมีแต่คนดีๆมีแต่คน
อือฮึ ครับลูกพี่
แล้วแฟนคลับเต็มเลยแถวนี้
อ่าที่อยู่ตรงหน้าของผมก็คือปลาช่อนโฮกคือ
ปลาช่อน โฮกคือเปรี้ยวเค็มเผ็ดถูกใจถูกปากซดแล้วมันโฮกคือโฮกคือโฮกคือ
อ๋อ แสดงว่าพอเราซดแล้วก็
มัน
โฮกอบคือเพราะมันเผ็ดร้อน แอบแอ แอบแอ
ได้เปลี่ยนเป็นปลาช่อนแอปแอ
คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาใช้นิดเดียวลมหายใจหอมสดชื่น ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่อ่างทองนั่นเองเดินทางนะครับเพื่อจะมาพบกับลูกพี่ของผมเลยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ผมหนุ่มกรรชัยกำเนิด <coughs> พี่หนุ่มสันติสุข
พี่หนุ่มสันติสุขเลยครับพี่
คนเดิม
ก่อนถึงพี่โอ้คิดถึงมากคิดถึงมาก
ครับคิดถึงเช่นกัน
ทุกคนฮะ รู้ไหมครับว่านี่คืออีกหนึ่งบทบาทใหม่เลยนะฮะ
อย่าอย่าอย่าปูเยอะเดี๋ยวจะทำตัวลำบาก เดี๋ยวทำตัวลำบาก
เฮ้ยพี่ มันต้องโชว์กันแล้ว
อ่า
ร้านมันยิ่งใหญ่สักขนาดนี้พี่
อ่าฮะวันนี้ก็เห็นกันแล้ว
แล้วร้านสวยด้วยนะฮะ
ครับ
ติดแม่น้ำกันด้วยยังไงกันเนี่ยฮะที่มาที่ไปครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยดั้งเดิมพื้นเพนี่พี่พี่ก็เป็นคนแถวๆนี้เป็นคนสิงห์บุรีอะไรเงี้ยสิงห์บุรีอ่างทอง
อืม อ๋อครับลูกพี่ ครับผม
ก็ไปอยู่กรุงเทพมาทีเนี้ยพอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราขับรถผ่านบ้านอะไรทุกวันทุกวันแล้วก็มาทำงานทำไมทำมาก็มารู้จักเพื่อนอยู่คนหนึ่งเคยทำงานด้วยกันเขาก็เป็นเจ้าของที่ที่นี่แหละเขาก็บอกเนี่ยชวนมา
อ่า ครับ ครับพี่ ครับผม
ชวนมาเที่ยวที่บ้านมานั่งดื่มมานั่งอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
เราก็มาเห็นตอนแรกก็มาเห็นที่นี่ตอนแรกตอนแรกก็มีแค่บ้านเนี่ยสองหลังยังไม่มีอะไรเลย
อ่า อ่า อ๋อบ้านทรงไทยนี่นะฮะ
นะมีแค่นี้เองตรงนี้อะไรก็ยังไม่มีแล้วเฮ้ย
อ่า ครับ
โอ้ เฮ้ย นี่แม่น้ำเจ้าพระยาจริงเหรอเนี่ยทำไมมันเงียบสงบสงัด
อ่า อ่าติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ขนาดนี้ ใช่ติดติดเลยนะติดจริงๆเนี่ยเดินลงไปนี่เดินลงมาได้เลย
ครับ อ่าใช่ใช่ ครับลูกพี่
ก็เลยบอกว่าถ้างั้น เอางี้ดีกว่าเรามากินกันสองคนเลย เราทำให้คนอื่นมากินด้วยดีกว่า ก็แบบเปิดร้านดีกว่าตัวพี่เองเคยเปิดร้านมาแล้วนะ
อ๋อเหรอฮะ
สามครั้ง เจ๊ง
ประสบความสำเร็จ
ในด้านรายได้อย่างย่อยยับที่เปิดขายอยู่เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นก็เลยคิดว่าเออ
<laughs> ครับครับ อือฮึ
ปกติแล้วเนี่ย อ่างทองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเขาเรียกเมืองผ่าน
ครับลูกพี่
อ่าคนมาจากกรุงเทพก็แวะอย่างมากแวะอยุธยาแล้วก็
อ่า อ่า
ไปสิงห์บุรีไปกำแพงเพชรอะไรไป
ครับครับ
นครสวรรค์ไปนู่นเลย
อือฮึ
คนก็จะผ่านบอกเอ๊ะทำไงอ่างทองก็มีมีดีเยอะมีร้านอาหารเยอะมาก
อ่า
มีอะไรดีๆเยอะทำไมเราจะทำแบบไอ้ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คของอ่างทองเลยดีไหมเพราะว่า
อือฮึ
วิวมันหลักล้านมากเลย
อ่าใช่
ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เริ่ม โครงการ
ชื่อร้านก็คือ
ชื่อร้านอะไรดี ปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์
ความหมายมันคืออะไรครับพี่ปลาเห็ด
คือคนกรุงเทพเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้จักคำว่าปลาเห็ดเท่าไหร่สมัยพี่ไปอยู่กรุงเทพใหม่ๆเนี่ยก็
อ่า
ไปเห็นพอเห็นทอดมันพี่ก็เรียกว่าปลาเห็ด เขาก็หัวเราะกันว่าเอ้ยอะไรปลาเห็ดอะไรนี่มันทอดมันบอกไม่แถวบ้านผมก็เรียกปลาเห็ด
ครับ อ่า
ปลาเห็ดมันก็คือเอาปลาหลายๆอย่างปลาตัวเล็กๆอะไรเงี้ยมาสับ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 
อ๋อ อือฮึ
ไม่ไม่ถึงขั้นละเอียดหรอกแล้วก็ใส่เครื่องแกงเครื่องแกงอาจจะเยอะหน่อย
อืม ครับ
มีใบใบมะกรูดมีกระชายมีอะไรเงี้ยแล้วก็บี้บี้บี้เป็นแผ่นที่มันแบบก็ดูแบบ
อ่า อืม
เป็นเป็นรอยนิ้วมือเลยไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แล้วก็เอาไปทอดเสร็จแล้วก็สมัยก่อนเขาจะร้อยตอกเอาเอาไม้ไผ่ร้อยแล้วก็เป็นพวงขาย
อืมอืมอืม ครับ อ่า
รสชาติมันก็จะไม่เหมือนกับทอดมัน
อืม อือฮึ
มันก็เป็นที่มา
อ่า
พี่ก็จะเออคำว่า
ที่มาของชื่อร้าน
ปลาเห็ดปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์
ปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์
ร้านอาหารก็เป็นเป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำแต่ใจจริงๆแล้วคืออยากมีร้านที่มันมีดนตรีเล่นเพราะเราเป็นคนชอบเล่นดนตรีใช่ชอบเล่นกีตาร์
เพราะว่าพี่เองชอบเล่นกีตาร์ใช่ ครับ
เราก็อยากจะหาที่มันเป็นแบบแนวเราอ่ะคือประมาณแบบเก้าสิบ
อ่า
แปดสิบอะไรเงี้ยเล่นืเพลงประมาณนี้แล้วเราก็แจมด้วยไปร้องกับนักดนตรีด้วย
อ ม อ๋อแสดงว่าพี่หนุ่มเองก็คือมีขึ้นไปแจมแจมกับวงด้วย
ใช่ก็ขึ้นไปเล่นด้วย
อ่า
วันศุกร์วันเสาร์อะไรเงี้ยก็จะแจม
ศุกร์เสาร์นะ
มาศุกร์เสาร์ขึ้นไปแจม
ถ้าเกิดว่าใครมานะฮะพี่หนุ่มนะฮะ
อ่า
ร้องเพลงเล่นเองด้วย
ร้องเล่นเล่นเพลงร้องเอง
แต่ว่าจะไม่ฟังกันเองนะฮะก็คือให้
ต้องต้องมาช่วยกันฟังช่วยกันฟังฟังเองไม่ได้
อ่ะ ใช่ ต้องมาช่วยกันฟังนะฮะเฮ้ยพี่แต่ผมพูดตรงๆเลยนะ เห็นแล้วมันชื่นใจมากดูลูกค้าดิ เยอะนะพี่
ก็ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เริ่มโปรโมท
อันนี้คือพี่ไปจ้างมาป่ะฮะจ้างมาป่ะหรือ
อันนี้เป็นพวกตัวประกอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ็กซ์ต้า
ยอมพี่ยอม
ไม่ใช่เพราะตอนนี้คือเริ่มยิง
ยอม
ad
ยอมยอม
ใช่ไหม
ครับ
เริ่มยิง ad ยิงเพจยิงอะไรเนี่ยคนเริ่มรู้จักมากขึ้น
คอร์สกี่บาทเนี่ยคอร์สกี่บาทเนี่ยเปิดคอร์สเนี่ย
อ่า เขาเขาเนี่ยก็ขนาดตั๊กเองยังเห็นกระเด้งขึ้นมาใช่ไหมเออเนี่ยแหละ
เออ อืม
คนก็เริ่มมาก็เลยคือคนไม่รู้
นะ อ่า
บางทีคนรู้คนก็ ด้วยความที่เป็นต่างจังหวัดอ่ะเขาบอกเฮ้ยเขาเปิดส่วนตัวเขาเปล่า
ครับ อ่า
เขาเขาไม่กล้าเข้ามา เขาเห็นแบบ
เพราะว่าร้านมันใหญ่ไงพี่
ร้านมันใหญ่มีเจ็ตสกงมีเจ็ตสกีเฮ้ยเขาเปิดส่วนตัวป่ะครับเขาเลี้ยงวันเกิดส่วนตัวหรือเปล่า
ร้านมันใหญ่ บ้านกำนันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เออบ้านกำนันอบตอบจอะไรหรือเปล่าบอกไม่ใช่ร้านอาหาร
อะไรพี่เปิดได้กี่เดือนแล้วครับผม
ถ้านับจริงๆเปิดตั้งแต่นู่นเลยสงกรานต์
สงกรานต์อ๋อ
สงกรานต์เปิดครั้งแรกเนี่ยตรงนี้หลังคงหลังคายังไม่มีมีแค่เวทีอันนี้อันเดียว
อืมอืมอืม
ร้อนกันหัวแดงเลยเปิดแล้วเอาดาวขมินมาเล่นเป็นฟรีคอนเสิร์ตสองวันเลย
อืม ครับผม
สองวันสองคืน
อ่าฮะ
คนไม่กล้าเข้าเลย
อ่า
นึกว่า
บ้านกำนันอ่า
ส่วนตัวเออนึกว่าส่วนตัว
อืม
ก็แล้วก็เปิดเรื่อยมาแล้วก็ทำเรื่อยมาทำหลังคา
อืม
ทำแพ มีโครงการกะว่าจะทำข้างล่างเนี่ยเป็นเป็น
อืม
water sport ด้วยมีพวกเจ็ตสกีมีพวก surfboard มีอะไรเงี้ยจะทำงี้
อ๋อ อืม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 
เพราะว่าตรงนี้มันเหมาะมันมันมัน
ครับ
มันไม่มีการสัญจรไปมาทางน้ำมันมีแต่ตกเย็นก็จะมีเรือชาวบ้านพายตกปลากันลำสองลำ
อ่า อ่าฮะ ครับพี่
ไม่มีไม่มีเรือเรือสัญจรเลย
จากจุดเริ่มต้นมานั่งกันสังสรรค์กันแล้วก็เลยมาต่อยอดธุรกิจที่พี่ชอบ
อ่า อ่าฮะ
นะฮะก็เลยมาเป็นร้านปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์นะครับผม จากวันแรกจนถึงทุกวันนี้พี่ภาคภูมิใจไหมพี่
ก็ภูมิใจนะเพราะว่ามันมาจากไม่มีอะไรเลยมาจากเป็นบ้านธรรมดาแล้วก็สร้างมาเรื่อยๆไม่มีการ
ครับ อืม
วางแผน
ครับลูกพี่
อันนี้พูดเหมือนเหมือนช่วยๆไงไม่รู้นะ ไม่ไม่มีการไม่มีการวางแผนไม่มีการคำนวณอะไรล่วงหน้ามีว่าเฮ้ย
ครับลูกพี่
จะเอาเจ็ตสกีไปซื้อเจ็ตสกีเลย
อ่า
ห้าลำซื้อเลยเอาแพเอาแพทำแพเลยเอาทำห้องวีติดแอร์เอาทำเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆอะไรที่มันขาดก็เรียกว่าต่อเหมือนต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆ
อืม อืม
จนมาเป็นแบบนี้มันก็ได้ดังดังใจที่เราอยากได้
อืมบ้านของพี่หนุ่มเองอะก็อยู่ที่กรุงเทพไม่ใช่เหรอฮะแล้วพี่
ใช่
มีเวลาขึ้นมาที่อ่างทองเหรอครับผม
คือจริงๆแล้วพูดพอพูดถึงอ่างทองบางคนโอ้โหไกลบอกมันไม่ไกลเลยนะขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ยไม่ถึงชั่วโมง
อ่า
เพราะมันแค่ร้อยโลพี่ขับรถไปพารากอนยังใช้เวลามากกว่านี้เลย
เพราะรถมันติด
รถมันติดอันนี้รถไม่ติดเลย
อ่าแต่มาที่นี่โล่งๆเลย
โล่งๆเลยจากสายเซลเลี้ยวแฟบถึงเลยเอาง่ายๆคนกรุงเทพอ่ะ
อืม
เสาร์อาทิตย์อยากกินข้าวเย็นอ่ะขับรถมากินได้เลยนะ
อ่า
ไม่ไม่ไกลเลยนะ
มาได้เลยมาได้เลยนะฮะ
ดีกว่าขับเข้าไปในเมืองเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ครับ อ่า
แต่มานั่งเนี่ยตอนเย็นนั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้
ครับ
กินอาหารปลาแล้วที่นี่ปลาสดๆเรามีกระชังปลาที่แพมีกระชังปลาขังปลาเลี้ยงไว้เลย
อือฮึ เดี๋ยวผมจะไปดูแม่เห็นแล้วก็ชื่นใจอยู่ในวงการบันเทิงอ่ะก็เป็นเอ่อ เป็นพระเอกตลอดกาลนะฮะพิธีกรพิธีกรด้วยวันนี้พี่ก็มาต่อยอด
เป็นอีกเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็มาทำเหมือนกับแบบว่า
ธุรกิจในสิ่งที่พี่รักนะครับผม อืม
หลีกหนีความวุ่นวายของเมืองหลวงมาอยู่ตรงนี้มันสงบ
ครับ จุดจุดหนึ่งเหรอพี่
อ่ามันสงบมันมีความสงบเงียบ
อ่า
มันแบบไม่ต้อง รีบร้อนไม่ต้องอะไรมีแต่คนดีๆมีแต่คน
อือฮึ ครับลูกพี่
แฟนคลับเต็มเลยแถวนี้
อ่า
ถ้าใครมีเวลาว่างนะ
ได้ฮะ
อยู่กรุงเทพเนี่ยแวบมาได้เลย
ครับ
ยิ่งวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยสนุกสนานมาก
วิวบอกเลยนะว่าหลักล้านจริงๆโอเคพี่หนุ่มครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวกลับก่อน
วะฮะกลับแล้วเหรอไม่ไปดูร้านเลื้อนกันหน่อยเหรอ
ยังไม่ลงสักจานเลย
ไปดูชมอาหารหน้าตาหน่อยดิแนะแนะนำมา
หยอกหยอกพี่หยอก น้องหยอกน้องหยอก
โอ้โห
น้องหยอกลูกพี่ครับผม
หยอกตลอด
ได้ครับพี่พี่หนุ่มฮะเดี๋ยวพาผมเนี่ย เดินชมร้านหน่อย
ไปชมร้านเลยว่ามีจุดไหนอะไรตรงไหนบ้างอ่า
นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเรานะฮะมาดูความยิ่งใหญ่ของร้านปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์กันครับผม
เข้ามาในร้านอาณาจักรบาร์เฮดริเวอร์ฟรอนต์เราก็จะเจอร้านแรกชื่อว่า The River Cafe
ครับพี่
เป็นร้านกาแฟ
อือฮึ
เข้าไปชมด้านในจะตกแต่งไปด้วย
อ่านี่ อ๋อ
ใบปิดหนังเกือบจะทุกเรื่อง
โปสเตอร์หนัง
ที่ที่เล่นมาเข้ามาในร้าน
พี่หนุ่มพอจะจำได้ไหมว่าพี่เล่นหนังมาฮะทั้งหมดประมาณกี่เรื่องฮะ
จำไม่ได้ น่าน่าจะสี่สิบห้าสิบเรื่อง ในร้านก็ยังมีอีก
ครับนี่ ในร้านนะฮะนี
เรามีกาแฟของเราด้วย
่ นะฮะ
ส่วนตัวชื่อว่า Yes Sir Coffee
อืม
เป็นกาแฟเดี๋ยวให้ไปชิม
ทำออกมาขายเลยครับผม
ทำมาขายจำหน่ายโดยเฉพาะ
ครับผม
มีทั้งกาแฟแบบว่า
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า
อ่ะนี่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 
สมุนไพร
โอเค
อันนี้อาราบิก้า
นี
แล้วมันจะมีกาแฟพิเศษเดี๋ยวให้
่
tuck ไปเขาเรียกกาแฟกาแฟผู้ชาย
ได้เลยครับผม อ่า
สองกล่องเท่านั้นแหละตอนเย็นปุ๊บอย่างนี้เดินอย่างนี้ตลอด
เดินกินเลย อย่างนั้นเลยเหรอ
สักสักสองกล่องกล่องละสิบซอง เพื่อนฝูงมากินได้ผลหมด
เดี๋ยวผมจะดื่มแทนน้ำเลยพี่ <laughs> เดี๋ยวผมจะดื่มแทนน้ำเลย
แล้วนี่ก็เป็น เบเกอรี่ตอนนี้ขายดีมาก
อือฮึ
นึกเหมือนจะขายดีแล้วหมดบอกไม่ใช่ส่งไม่ทันตอนนี้
<laughs>
เหลือตอนนี้เหลือแต่เค้กกล้วยหอมชิมหรือยังเครื่องดื่ม
เฮ้ย
Energy Drink Yes Sir
เฮ้ยยังพี่ยังยัง
ทำทำขายนี่ทำขายด้วย
เฮ้ยไหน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 
ชิมไหมชิม
ชิมดีฮะ
ชิมเลยนี่ชิมเลยชิมเลย
เครื่องดื่มชูกำลัง
อ่า Energy Drink แหมต้องจับให้ยี่ห้อออกด้วยสุดยอด
อืมคือต้องโชว์หน่อย
เห็นไหม
โอเค
อร่อย
เอ้ยพี่ก้าวต่อยผมเมื่อวาน
โอ้โห
แค่จิบเดียว
ทำไมจะออกฤทธิ์เร็วขนาดนี้ ทุกรูปแบบ
อ่ะก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับแล้วก็ยังมีนี่ถ้าเกิดว่าใครนะฮะสนใจนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อก็ได้เลยนะฮะ
อ่าอยู่ในนี้มีร้าน อ่าตาม
ตามแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะ
ตามลาตาดงลาซาด้าอะไรมีหมด
กาแฟ Yes Sir นะฮะ แล้วก็ยังมี
Coffee อันนี้ Yes Sir Energy Drink
นี่อีกนะครับโอเค
ตรงนี้ก็จะเป็น Garden
อืม
เอาไว้ต้อนรับหน้าหนาวจะมีแบบแคมปิ้งหรือว่า
ลานเบียร์ใช่ไหมพี่
ลานเบียร์ด้วยอะไรด้วย
อ่า
หรือจะมีพอหน้าหนาวก็จะมีปิ้งย่างมีสเต็กมีอะไรควันขโมงโฉงเฉง
ครับครับ อืม
ทางด้านนู้นก็จะเป็นรถครัวของเราไปชมไหมไปชม
อ่ะเดี๋ยวพาตั๊กไปชมหน่อยดีกว่า พี่จ๋าเอาแล้วปกติก็คือจะเป็นครัวไม่ใช่เหรอฮะ แต่ว่าของพี่คือทำมาเป็นฟู้ดทรัคแทน
อยากโชว์ อ่า
อ๋อ
จากได้อารมณ์แบบ
อยากโชว์
ได้อยากโชว์
นะฮะ
โชว์คนคนมาทานก็จะเห็นพ่อครัวก็ปั๊บปั๊บปั๊บอ่า
อื ม
ครัวหลัก
อืม
ครัวหลักเราก็จะมีเชฟ
ครับผม
ก็เรียกครัวนี้เป็นเชฟกตัญญู
ยังไงฮะกตัญญูยังไง
อันนี้ก็เป็นลูกอันนี้ก็เป็นพ่อ ก็เรียกครัวพ่อลูก
อ๋อ
คันนี้ก็จะเป็นครัวยำ
อืม
นี่ก็เป็นแม่ครัวของเราพี่น้อยนี่ก็จะดูแล
ครับ จะแยกกันเลยใช่ไหมพี่
แยกเลยเป็นคนครัวยำครัวทอดปลาเห็ดปลาเห็ดนี่ทำที่นี่
อืม แสดงว่าก็คือถ้าเกิดจะผัดก็คือจะเป็นคันที่สอง
อ่าอันนั้นเขาจะเน้นพวกใช้ไฟใช้กระทะ
ครับ อืม
แต่อันนี้ก็จะเน้นยำ
อ๋อเน้นยำ
เน้นยำเน้นจัดเตรียมอันนี้ก็เป็นบ้านเป็นบ้านพัก เป็นบ้านพักเพื่อนๆฝูงหรือว่า
อืม ครับ อืม
อะไรก็นอนพักกันเพื่อนมาเที่ยวอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้เปิดให้ให้คนทั่วไปพักแต่ว่าให้สำหรับเพื่อนฝูงหรือว่า
อ่า เพื่อนฝูง
พี่นอนบ้านนี้อันนี้บ้านบ้านหลัก
อืมบ้านหลัก
บ้านหลัก
อืม
บ้านหลักส่วนข้างหน้าเนี่ย
อุ้ยบ้านสวยเนี่ยพี่หนุ่มจ๋า
อ่าเป็นไม้เป็นไม้อันนี้ก็เป็นเป็นครัวพนักงาน
ครับครับ อ่า
เป็นครัวของพนักงานเรียกครัวขอนไม้
เฮ้ยสวยนะเนี่ยพี่
ทำเป็นโพรง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ
เป็นปูนเป็นปูน
ออกแบบเป็นขอนไม้
อ่าเป็นขอนไม้
นะฮะ
เป็นครัวของพนักงานตรงนั้นก็จะเป็นที่ล้างจาน
อืม ครับครับ
ส่วนตรงนี้ตอนนี้ก็ปลูกมะนาวปลูกพืชสวนครัวจริงๆแล้วเนี่ยในอนาคตจะทำเป็นที่ลานกลางเต็นท์
อื
เผื่อว่าใครเขาอยากกางเต็นท์เพราะ
ม อ่า
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยแถวนี้จะหนาวมาก
ครับ
อากาศหนาวเลยอันนี้มีห้องวี
อ่ะมา
เอามาดูห้องวีเอาไว้จัดแบบร้องเพลง
ครับผม
คาราโอเกะหรือใครแบบอยาก
โอเค
อยากอยู่ห้องแอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
หน้าร้อนใครไม่อยากนั่งตากแดดข้างนอกก็
อ่ะครับ
มานั่งในนี้ก็ได้
อ๋อโอเค
ถ้ามานั่งกินข้าวไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์ค่าห้องฟรี
อ่า อืมอืมอืม
แต่ถ้าจะปิดห้องอะไรเงี้ยก็ก็ว่ากัน
ครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบความเป็นส่วนตัวนะฮะก็สามารถจะเลือกได้เลย
อันนี้จะเล็กกว่าห้องนู้นหน่อยหนึ่ง
ครับผม อ่า นะครับก็สามารถจะมาจัดปาร์ตี้กันได้เลย
ได้เลย
นะครับนี่
อากาศดี
โอเคเลยนะพี่เป็นสัดเป็นส่วนดีฮะ
ร้องพงร้องเพลงไม่ต้องหนวกหู
อือฮึอือฮึ
คนอื่นเขา นี่คือเวทีสำหรับ
นะครับ อืม
แสดงดนตรีเราจะมีดนตรีทุกวันตั้งแต่หกโมงครึ่ง
ศุกร์เสาร์นี่คือ
ศุกร์เสาร์ถึงห้าทุ่มสองวง
นี่
แม่วันธรรมดาวงเดียว ร้านอยู่ดน
วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะฮะ อาจจะได้พบกับพี่หนุ่มด้วยนะครับผม
แจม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 
นี่ขึ้นมาแชร์
อันนี้เรียกว่าโซนลังนก
โอเค อือฮึ
ตรงนี้เย็นๆจะนั่งถ่ายรูปสวยมากมีมีหกมีหกลังห้องวีริมน้ำสำหรับ
ครับครับ นี่
ส่วนตัวส่วนตัวแอร์เย็นฉ่ำ
ครับ โอเค
นี่
เฮ้ยโอ้โหวิว
อันนี้ห้องนี้ใครอยากกินข้าวแล้ว สัมผัส ชาวบ้านขี่เรือหาปลาเล็กๆนั่นมีแต่เรือแบบนั้นไม่มีเรือใหญ่
อ่า ครับ ที่ผมได้บอกไว้ไงครับว่าวิวหลักล้านจริงๆครับดูดิฮะโหสวยเลยนะพี่นะ
ถ้า
ดูดิ
ถ้าเก่ง สามารถเปิดกระจกแล้ว ตกปลาจากตรงนี้ได้เลยถ้าตีถึงนะ
ผมว่าพี่หนักแล้วเนี่ยปีนี้ <laughs> ผมว่าพี่หนักแล้วเนี่ย
ถ้าตีถึงเนี่ย
ใครใครมาตี
ตีจากตรงนี้ได้
กระจกกระจกแตกกันหมดเลยพี่
ใครชอบตกปลาก็มาตกได้ที่นี่ตกในแพเลย
อืม แต่ว่าที่ผมชอบไอเดียนะฮะก็คือว่า สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
บ่ายสอง เป็นช่วงเวลาที่ เปิดสี่สิบบาททุกอย่าง
ทุกจาน
ทุกอย่าง
สี่สิบบาทนะฮะตั้งแต่
อ่า สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
ถึงบ่ายสองโมง
ถึงบ่ายสองนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวข้าวกะเพราหมูเด้งกะเพราหมูกรอบแล้วก็จะมีเมนูวนเวียนก็จะเป็นก๋วยจั๊บเป็นราดหน้าอะไรวนเวียนแต่สี่สิบหมด
แวะมาได้เลยอ่า อือฮึ ทุกจานสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
นี่
ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นประตูเป็นที่เป็นที่ลงเจ็ตสกีเวลาเขาเอารถเอาแรมมาก็ขับมาลงตรงนี้แล้วเอาเจ็ตสกีลงตรงนี้
อืม ครับผม อือฮึ
เขาเรียกท่าท่าเจ็ตสกี
อ่ะ พี่หนุ่มเดี๋ยวนะสามารถจะมาลงเจ็ตสกีได้เลยใช่ป่ะฮะ
ใช่เพราะเจ็ตสกีเนี่ยมันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์
อ่า
คือมอเตอร์ไซค์ซื้ออยู่กับบ้านจะขี่ไปไหนก็ได้แต่เรือเนี่ย
ครับครับ
ถ้าไม่มีท่าให้ลงเนี่ยจบข่าวคือจอดโชว์อย่างเดียว
อืม อ่า อ่าถูก
คนส่วนใหญ่ไม่มีท่าให้ลง
ครับ
ตอนนั้นเขามีเอามาจากปทุมเลยนะมายี่สิบกว่าลำแล้วเขาก็ขี่ขึ้นไปชัยนาทขี่เที่ยวแล้วเขาก็กลับมาแล้วเขาก็มาขึ้นนี้เอาขึ้นแรมขึ้นนี้กลับกรุงเทพ
อือฮึ อืม อ่าโอเค อ๋อ
คือเจ็ตสกีเนี่ย
ครับ
มันมันมีปัญหาตรงถ้าไม่มีท่าลงก็เล่นไม่ได้
อ่า โอเคเก็ตละ
มันมันมันไม่มีล้อไง
แสดงว่าของพี่เองก็คือจะมีท่าลง
อ่าเป็นท่ารับรับขึ้นลงเจ็ตสกีด้วยอ่าเขาจะมี
ท่าลงเรือด้วย อ่า ทั้งขึ้นทั้งลง
แล้วก็รับฝากด้วยใครมีขี้เกียจจอดไว้ที่บ้านก็มาฝากจอดอะไรอย่างนี้ได้
นะฮะ อ๋อฝากจอดได้ด้วยนะฮะแบบนี้
ได้ อ่า
นี่ก็เป็นโซนแพ
เป็นโซนอาหารจานด่วนเพิ่งเปิดมาได้สักอาทิตย์หนึ่ง
นะฮะ เมื่อตะกี้นี้ตอนที่ผมมา ผมเองก็มาในช่วงเวลานั้นพอดี
อ่า
คนยังเยอะเลย นะฮะ เห็นว่าบางทีพี่เองก็คือมาผัดเองด้วย
มาผัดมาโชว์ลวกให้ลูกค้าเห็น
เหงาหรือไงฮะเหงา
ลูกค้าเขาอยากดู
อ๋ออยากดูพี่หนุ่มสันติสุขผัดนะฮะ
แล้วก็โชว์นี่มาดูกระชังคากระจังปลา หลักแสนหลักล้านของเราอยู่นี่
โอเค นี่ พี่หนุ่มเลี้ยงปลาเองเหรอครับผม
ก็ไม่ได้เลี้ยงหรอกซื้อซื้อเข้ามาเวลาใครเขาเอาปลามาส่งก็เอามาขังไว้ในนี้ เราจะได้ไม่ต้องไปฟีดไม่ต้องอะไรแล้วอยากได้ก็
อืม อ๋อ
ตักขึ้นมา
อ๋อแสดงว่า
ปลาสดก็เรียกปลาสดจริงๆปลาแม่น้ำที่อ่างทองเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องปลาแม่น้ำเพราะมี
ปลาที่นี่ก็คือปลาสดจริงๆครับผม
ถ้าไปในอำเภอเมืองเนี่ยมันเป็นตลาดปลา
อืม
แม่น้ำภาคกลางที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลางนะอยู่ที่อ่างทอง
ครับลูกพี่ ครับผม
นะ
พี่หนุ่มจ๋าเดี๋ยวพาตั๊กไป ชิมหน่อยครับพี่
อ่ะไปชิมอาหารกัน
ปลาเห็ดนะฮะ
อาหารแนะนำ
signature ของปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์นะครับผมไป ไปดูกันครับ เป็นเรื่องแล้วนะฮะตอนนี้
เป็นเรื่องแล้ว
หลายเมนูเลยนะฮะที่อยู่ตรงหน้าผม
นะฮะทานไม่หมดโดนปรับด้วยอันเนี้ยเป็นหน้าตาของเมนูแนะนำที่ร้าน
<laughs> โดนปรับโอ้ ครับลูกพี่มีอะไรกันบ้างครับผม
ที่ที่ลูกเผื่อลูกค้าเขามาร้านครั้งแรกแล้วก็ไม่รู้จะสั่งอะไรอันนี้
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วเราจะแนะนำให้สั่งพวกนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะชอบ
อืม
ก็จะมีไล่มาอันนี้ก็คือมีกระเฉดผัดมันกุ้งแล้วก็อันนี้กินกับข้าวดี
อืม
ถั่วผักยาวผัดกะปิและอันนี้เป็นเมนูที่พี่คิดเอง
อืม อ่ะ
ไข่บุญชู
ไข่บุญชู
อ่าบางทีลูกลูกลูกค้าเขาก็แบบถามเรียกพี่หนุ่มไข่บุญชู
อ่า อ่า
มันหน้าตาเป็นยังไงบอกไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับกุ้ง
ครับ
ข้างในเป็นไข่เค็มแดงแล้วก็เอามาทอดกรอบและอันนี้ก็เป็น
อืม ไข่บุญชูอันนี้ก็คือ
ต้มข่า
ครับ
หัวปลี ปลาสลิดทอดกรอบ
อืม
เพิ่งหาทานเพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องปลาสลิดมากปลาสลิดตัวใหญ่
อ่า ครับลูกพี่
เนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนังแถวนี้ปลาสลิดตัวใหญ่มาก
อืม อืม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 
อันนี้ก็เอามาจากชื่อหนัง
อ่า
หวานมันฉันคือเธอก็เป็นคล้ายๆกับแกล้ม
อ๋อหวานมัน ฉันคือเธอ
อ่ามีปลามีนู่นมีนี่
นะฮะ อืม โอเค
กรอบๆอันนั้นเขาเรียกว่าบุญชูขอเบิ้ล
อันนี้ บุญชู
ขอเบิ้ลมานั่งทานกันสองคนสั่งเบียร์กับเพื่อนสองคนไม่รู้จะทานอะไรอันนี้เหมาะมาก
ขอเบิ้ล ครับ อ่า กับแก้มกันไปก่อน
กับแกล้มกินกันไปก่อนอันนี้ตักให้นี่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 
นะฮะ โอเค โอ้โหเป็นเกียรติเลยฮะเนี่ย
ปลาสลิด ปลาสลิดเป็นปลาสลิดปลาสลิดเป็นปลาเนี่ยปลาสลิดตัวเป้งๆ
พี่หนุ่มสันติสุขตักกับข้าวให้ ครับครับครับ
แล้วหัวปลีหากินที่ไหนไม่ได้นอกจาก
เออ
ปลาเห็ดหรือว่าฟอนต์
อืม อืมปลาสุดที่นี่ใหญ่จริงนะพี่
ตัวใหญ่แล้วก็สดๆซื้อซื้อใหม่ทุกวัน
อืม work มากอันนี้ work มากพี่
มันจะได้ความนัวความ
อืม
กรุบกรอบของปลาสลิดอันนี้
นี่
ถั่วฝักยาวผัดกระปิ
นะครับ
อ่าชิมชิมชิมอันนี้ก็เหมาะกับกินกับข้าว
เออ อืม
เราคัดเลือกกะปิอย่างดี
เค็มพี่ไม่เค็มมากนะ
อ่าอันนี้อันนี้ต้องลอง อันนี้พี่ตั๊กต้องลองไข่บุญชูเป็นเมนู
นี่ ได้เลยครับลูกพี่
ที่ทุกคนต้อง ต้อง นี่น้ำจิ้มอันนี้นิดนึง
ต้องสั่ง
กรอบๆได้ยินเสียงกรอบแกรบไหมกรอบแกรบเนี่ยกรอบแกรบ
ใช่ฮะเลย <laughs> ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
หมูผสมกุ้งไปด้วยนิดนึงเพื่อความหนึบหนับ
ครับผม
ไข่เค็มก็ไม่เค็มมากนี่เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆอาหารชื่อเดียวกับร้านปลาเห็ดนี่แหละหน้าตาเป็นอย่างนี้
อืม นี่แหละที่ผมถามหาอยู่อืม
เอาปลาแล้วมาปั้นๆปลาเล็กปลาน้อยปลาหลายๆอย่างมาสับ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 รวมกันรวมกับเครื่องแกงตักลอง
อ่ามา
ชิมชิมชิม
โทษนะฮะ
ลองชิมแบบ ไม่ต้องจิ้มดูก่อน
อืม
อืม texture มันจะไม่เหมือนทอดมัน
อือหือ มีความเผ็ดร้อนพี่
นะ มันจะมีเผ็ดร้อนกว่าทอดมันปกติ
โอ้อันนี้แซ่บ อ๋อใช่พี่
เพิ่งมาถึงล่าสุด
นี่
ห่อหมกแม่บุญล้อม สำหรับใครที่เป็นแฟนหนังเรื่องบุญชูก็จะรู้ว่าแม่บุญล้อมนี่คือแม่ของบุญชู
อืม อืม
มีบุญชูเนี่ย
ครับ
แม่ชื่อบุญล้อมมีพี่ชายชื่อบุญช่วยก็
นี่
จะไม่เหมือนภาคกลางซะทีเดียว
มีที่มาที่ไป ครับลูกพี่
ก็จะมีความเผ็ดร้อนในสไตล์ของห่อหมกภาคกลาง
แต่ว่าที่หนูชอบเลยก็คือว่าคือต้องทำใหม่ๆมาเลย
ทำใหม่ๆ
สดๆเลย
คือห่อหมกร้านอื่นบางทีเขาเอาไปผัดก่อน
อืม ครับ
เพื่อความรวดเร็วเขาจะมารอนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า
เขามันเสียเวลาเขาเอาไปผัดก่อนแล้วถึงเอาไปนึ่งมันก็จะย่นเวลาไปหน่อยแต่ร้านเราเนี่ย
ครับ อืม
แมนนวลเดิมๆนึ่งอย่างเดียว
อย่าง อ๋อนึ่งอย่างเดียวเลย
นึ่งอย่างเดียวก็ต้องบอกลูกค้าว่ามันอาจจะใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาทีนะครับต้องต้องบอกเขาก่อน
ครับครับอื
แต่ว่าเราจะไม่มีทางลัดเราจะเอาแบบเดิมๆปลาช่อนโฮกคือนี่
ม อืม ที่อยู่ตรงหน้าของผมก็คือปลาช่อนโฮกฮือ นะครับ
ตามเมนูนี่ปลาช่อนโฮกคือต้มยำต้มโคล้งต้มข่าสดน้ำร้อน
อืม ครับ
โฮกคือเข้มข้นครบรส
อือฮึ
เปรี้ยวเค็มเผ็ดถูกใจถูกปากซดแล้วมันโฮกคือโฮกคือโฮกคือ
อ๋อ แสดงว่าพอเราซดแล้วก็
แล้ว
โฮกอบฮือฮือเพราะมันเผ็ดร้อน
จ้าโฮโฮคือนะ
นี่ เออ
เนี่ยลองดูลองดูจะโฮคือไหม
อืม
เนี่ยพุงใช่ไหมเนื้อเป็นเนื้อเพราะว่าความสดของมันมันจะดึงดึง
เนี่ย อื ม แอบแอ แอบแอ
ได้เปลี่ยนเป็นปลาช่อนแอปแอ อ่ะมันจะมีความ
โอ้โหเผ็ดร้อนพี่
ความมันของกะทิ
โอ้โห
บวกกับ มันจะไม่เหมือนไอ้พวก ต้มยำอะไรทั่วไปมันจะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเป็นไงเป็นไง
โอ้โหนี่เดือดปุดๆเลยเนี่ย
เดือดปุดเดือดปุดน้ำชิมน้ำเนี่ยนี่นี่พ่อครัว
อือหือ
พ่อครัวกตัญญูเรา
เออ
ตั้งใจทำอย่างเต็มที่
โอ้โหพี่
เห็นเราต้องชิมด้วย
โคตรโดนเลยพี่ โอ้โหพี่ โอ้โห
นะ เคี่ยวเอ้ยเปรี้ยวเค็มมันมันครบไปหมด
และทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทนะฮะของพี่หนุ่มสันติสุขนั่นเองนะครับพี่
ครับ
บอกเลยนะว่า ภาคภูมิใจจริงๆเพราะว่าโอ้แขกเคิกมากันเยอะนะลานจอดรถรถจอดกันเยอะเลยนะฮะ
วันนี้วันนี้
ดีใจด้วยพี่
แปลกมาพอตักมานี่ลูกค้าเข้าเข้ามาตามเป็นพวนเลย
<laughs> ไม่จริง
นะ
ลูกค้าเข้าอยู่แล้วลูกค้าเยอะ
ก็แบบว่าถ้าอยากชิมอาหารรสชาติภาคกลาง
ครับ อ่า ครับ
นะบรรยากาศเรียกว่าวิวหลักล้านอาหารกลางวันนี้หลักสิบเลย
ครับผม
กลางคืนนี่ก็เท่าราคาปกติทั่วไปมีดนตรีให้ฟังทุกวัน
อ่าฮะ
อยู่กรุงเทพอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอพี่หนุ่มน้อยมากแต่มาอยู่นี่เจอแน่ๆ
อืม ครับ อ่าเจอแน่
เจอแน่ๆพร้อมร้องเพลงให้ฟังด้วยปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์
ๆได้
อ่างทองกิโลเมตรที่ห้าสิบสอง
ได้ฮะ
เป๊ะเลย
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับพี่เผื่อเผื่อยังไงนะฮะ
มีครับ เดี๋ยวขึ้นให้เลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นให้
ครับ
นะฮะ ทั้งหมดนี้ครับก็คือปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์นะครับของพี่หนุ่มสันติสุขครับขอบคุณนะครับลูกพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รักมากเลยพี่รักมากรักมากื
อ
คิดถึงครับคิดถึงครับ
มมากกว่านี้ก็ได้เสียกันแล้ว
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกเราคลิปนี้สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาทำให้เหงือกกับฟันรักกันแน่นดี